สวัสดีค่ะ พบกับครูจี้นะคะ ในกลุ่มพัฒนาการอ่านการเขียนนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียน อ่านออกเสียงพยัญชนะไทยนะคะ ทั้ง 44 ตัว แล้วจดลงในสมุดนะคะ เขียนตัวอย่างนะคะกอ่านว่ากจนถึงฮอนกฮูกนะคะฮอนกฮูกอ่านว่างอค่ะ ส่วนสระก็เหมือนกันนะคะ ให้นักเรียนจดลงในสมุด แล้วอ่านออกเสียงอะอ่านว่าอะนะคะ อย่าลืมทบทวนนะคะ อ่านคุณครูรอ ให้คะแนนอยู่นะคะ